ความเดิมตอนที่แล้ว การทดสอบสายเลือดอสูรหมาป่ารอบแรกภายในหมู่บ้าน มีสองคนที่แสดงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายออกมา เป็นชายหนุ่มหนึ่งคน และเด็กหญิงอายุสิบขวบอีกหนึ่งคน ส่วนถังซานไม่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกแต่อย่างใด แต่เขาแสร้งทำเป็นเจ็บปวดทรมาน ทั้งสามคนถูกนำไปขังรวมกับคนจากหมู่บ้านอื่นอีกสิบคน เพื่อรอการทดสอบรอบสุดท้าย ในระหว่างนั้น เด็กหญิงจากหมู่บ้านเดียวกัน ได้แสดงความห่วงใยและบอกให้เขาหนีไป ถ้าเขาแกล้งทำว่ามีสายเลือดของอสูรหมาป่า ตอนที่สิบเอ็ด เด็กหญิงชี้ไปยังมุมของกระท่อมไม้ที่ไม่ไกลนัก ที่นั่นมีกองฟางบดบังอยู่ แต่ยังสามารถมองเห็นได้ว่ามีบางส่วนของกำแพงที่เปราะและมีความเสียหายอยู่บ้าง ถ้าทำไม่ได้ ก็ออกไปเถอะ แกล้งทำ จะตาย เด็กหญิงพูดคำเหล่านี้ด้วยเสียงที่ไม่แหบเหมือนกับตอนแรก ขอบคุณ แต่ข้าทำได้ ถังซานพูดเสียงเบา เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองหน้าเขา สิ่งที่เห็นคือสายตาที่อ่อนโยนของถังซาน ร่างเล็กๆของเธอสั่นเทา จากนั้นก็รีบหลบสายตาอย่างรวดเร็ว เธอขยับตัวเหมือนกำลังจะถอยออกไป ข้าชื่อถังซาน เจ้าชื่ออะไร ถังซานถามเสียงเบา นอกจากซูเจียซินแล้ว เธอเป็นมนุษย์คนแรกที่เขาสื่อสารด้วย ทั้งยังเป็นทาสที่เติบโตมาในหมู่บ้านเดียวกัน เด็กหญิงมองเขาอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเธอไม่แปลกใจกับชื่อของเขาที่เป็นตัวเลข เธอลังเลใจอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดด้วยเสียงเบาๆว่า ข้าชื่อหลิงมู่เสีย หลังจากที่ได้ยินชื่อของเธอ ถังซานก็รู้สึกแปลกใจ ชื่อนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ชื่อของทาสเลย แม่ของข้าถูก หลิงมู่เสียพูดตะกุกตะกัก เพราะฉะนั้น แม่กับข้าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน หมู่บ้านของเรา เธอสอนข้า ถึงแม้ว่าเธอจะมีความสามารถในการแสดงออกที่จำกัด แต่ถังซานก็เข้าใจความหมายที่เธอต้องการจะบอก แม่ของเธอคงถูกอสูรหมาป่าตัวใดตัวหนึ่งชอบพอ ถึงแม้ว่าจะเป็นทาส แต่ก็มีสิทธิพิเศษบางอย่าง อย่างน้อยก็สามารถอยู่ร่วมกับลูกที่คลอดออกมาได้ และยังอบรมสั่งสอนเธอได้อีกด้วย ดังนั้นเด็กหญิงคนนี้จึงมีความเข้าใจสิ่งต่างๆ มากกว่าเด็กคนอื่นๆ แม้กระทั่งชื่อ เธอก็ได้มีชื่อที่ไพเราะ อืม ถังซานไม่ได้พูดอะไรอีก ทำเพียงแค่พยักหน้าให้เธอ หลิงมู่เสี่ยมองเขาอีกครั้ง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวล เจ้า แน่ใจเหรอ ว่าทำได้ อืม ถังซานพยักหน้าอีกครั้ง ในเวลานี้ทาสมนุษย์คนอื่นๆเริ่มมองมาทางนี้แล้ว หลิงมู่เสี่ยจึงไม่กล้าพูดอะไรไปมากกว่านี้ ทำแค่เพียงพยักหน้าให้ถังซานอีกครั้ง แล้วถอยไปยังอีกด้านหนึ่ง บางทีอาจเป็นเพราะการสนทนาง่ายๆกับหลิงมู่เสี่ย ทำให้ถังซานรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง การอยู่คนเดียวในแดนไกลกับคนแปลกหน้าเช่นนี้ การได้สัมผัสถึงความอบอุ่นสักครั้งหนึ่ง สำหรับเขาแล้วก็เหมือนกับการพบเมล็ดไฟ นี่ก็ผ่านมาแปดปีแล้วที่เขาแทบจะไม่ได้คุยกับใครเลย เวลาสองวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว สิบคนที่รอดชีวิตได้กินอาหารที่ดีที่สุด ตลอดสองวันมานี้ทุกคนมีจิตใจที่ดีขึ้นกว่าตอนใหม่ๆมาก ในสิบคนมีหลิงมู่เสียคนเดียวที่เป็นผู้หญิง แต่ก็ไม่มีใครสนใจเธอ ตอนนี้ทุกคนมุ่งเป้าไปที่การตื่นของสายเลือดอสูรหมาป่า หากสายเลือดผ่านการทดสอบ นั่นหมายถึงจะได้ไม่ต้องเป็นทาสอีกต่อไป การที่สามารถเป็นข้ารับใช้ของเผ่าอสูรหมาป่าได้ สำหรับพวกทาสแล้ว นี่คือการทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพียงชั่วข้ามคืน ในโลกนี้ ทาสมีฐานะต่ำต้อยจนแทบไม่ต่างจากอาหารประเภทหนึ่ง ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับสัตว์เลี้ยงเท่านั้น บางทีแม้แต่สัตว์เลี้ยงยังดูดีกว่าด้วยซ้ำ ประตูกระท่อมถูกเปิดออก ภายใต้ความคาดหวังของคนส่วนใหญ่ อสูรหมาป่าที่มีท่าทางแข็งแรงสองสามตัวเดินเข้ามา มันตะโกนเสียงดัง บอกให้ถังซานและคนอื่นๆในกระท่อมตามมันออกไป พวกเจ้าทุกคนออกไปข้างนอกเร็วๆเข้า เมื่อเดินออกมาจากกระท่อม แสงแดดจ้าจนทำให้ตาพร่ามัวไปชั่วขณะ แต่แสงแดดที่ส่องมาก็ทำให้ร่างกายรู้สึกอบอุ่นไม่น้อย หลิงมู่เสี่ยเดินตามถังซานมาอย่างใกล้ชิด ถังซานรู้สึกถึงสายตาที่เป็นกังวลจากเธอ ไม่ต้องกังวล เขาพูดเบาๆ หลิงมู่เสี่ยตกใจแล้วมองไปที่เขา ถังซานพยักหน้าให้เธอ ตอนนี้พวกเขามาถึงใจกลางเมืองหมาป่าวายุแล้ว นี่คือลานกว้างขนาดเกือบพันตารางเมตร ตอนนี้รอบๆลานกว้าง มีอสูรหมาป่าวายุมารวมตัวกันอยู่มากมาย ตรงกลางลานมีแท่นบูชา ทันทีที่เห็น ม่านตาของถังซานก็หดตัว ฐานของแท่นบูชาดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นมาจากปูนและกรวด มันมีกะโหลกศีรษะอยู่มากมายประกอบเป็นส่วนหนึ่งของมัน กะโหลกศีรษะมนุษย์ มือของถังซานกำแน่นโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้ตายไปแล้ว ก็ยังต้องถูกพวกมันทำแบบนี้เหรอ ในใจเหมือนมีเปลวไฟกำลังลุกโชน เขาที่เคยเป็นราชาเทพเจ้า มีความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ไม่ธรรมดา แต่ในตอนนี้ เขารู้สึกถึงความปรารถนาที่จะทำลายเผ่าอสูรและเผ่าภูตให้หมดสิ้น ดวงตาของเขาเย็นชา ความพลุกพล่านที่เกิดขึ้นเริ่มสงบลง แต่ความต้องการฆ่าเพียงเล็กน้อยยังหลงเหลืออยู่ในใจ หลิงมู่เสียที่อยู่ข้างๆเขา ดูเหมือนจะรับรู้ได้ เธอตัวสั่นเล็กน้อยด้วยความหวาดกลัว และหลบออกไปสองก้าวโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้ระยะห่างระหว่างเธอกับเขาเพิ่มมากขึ้น การเคลื่อนไหวของเธอทำให้ถังซานตกใจเล็กน้อย เขารู้สึกว่าได้ค้นพบบางอย่างที่เขาเคยมีในอดีต เขายังจำได้ดี เขาเคยเดินไปตามเส้นทางหนึ่งในวัยหนุ่ม ทางแห่งนรก ขณะนี้อารมณ์ของเขาเริ่มกลับมาสงบดังเดิม เขาหลับตาลงเล็กน้อย และเก็บความรู้สึกทั้งหมดเอาไว้ในใจ ถังซานและคนอื่นๆอีกสิบคนถูกนำไปที่ด้านหนึ่งของลานกว้าง ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีอสูรหมาป่าสูงวัยนั่งอยู่ อสูรหมาป่าตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นเพศหญิง ดวงตาของเธอเป็นสีเขียวเข้ม ถือไม้เท้าไว้ในมือขวา นั่งอยู่บนเก้าอี้หลังใหญ่ ข้างๆเธอมีใครบางคนยืนอยู่ ดูเหมือนจะอายุประมาณสี่สิบปี ใบหน้าซูบผอม แต่สวมใส่เสื้อผ้าที่ดูหรูหรา ดวงตามีแสงสีเขียววูบวาบ หลังค่อมเล็กน้อย ท่าทางน่าเคารพนับถือ และที่น่าแปลกใจก็คือ เขาเป็นมนุษย์เพศชายคนหนึ่ง อสูรหมาป่าที่เดินนำถังซานและคนอื่นๆ เมื่อเข้ามาถึงก็ได้กล่าวทักทายอสูรหมาป่าสูงวัยด้วยความเคารพ ท่านมหาปุโรหิตที่เคารพ ทาสที่ถูกปลุกสายเลือดในปีนี้ถูกนำตัวมาแล้ว อสูรหมาป่าสูงวัยที่ถูกเรียกว่ามหาปุโรหิตได้ตอบรับเบาๆ จากนั้นเธอก็โบกมือให้กับชายชาวมนุษย์ที่อยู่ข้างๆ ชายมนุษย์คนนั้นทำความเคารพต่อเธอ จากนั้นก็เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ และหยุดอยู่ที่ตรงหน้าถังซานและอีกเก้าคน ถังซานรับรู้ถึงสภาวะของมหาปุโรหิตอย่างเงียบๆ มันแข็งแกร่งมาก ด้วยพลังของเขาในตอนนี้ยังไม่สามารถมองเห็นถึงระดับพลังของฝ่ายตรงข้ามได้ แน่นอนว่านี่คือในกรณีที่เขาไม่ได้ใช้สติปัญญาแห่งเทพเจ้า เขาไม่กล้าใช้สติปัญญานั้นในตอนนี้ ยกเว้นในช่วงเวลาสำคัญจริงๆเท่านั้น เพราะมันมีข้อจำกัดมาก ตอนนี้เขาสามารถใช้ความสามารถนั้นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันยังไม่มีวิธีการฟื้นฟูในสถานการณ์ปัจจุบันของเขา แต่เมื่อเขาเติบโตขึ้นมากกว่านี้ สติปัญญานี้คงจะได้แสดงความสามารถที่แท้จริงออกมา เมื่อชายมนุษย์คนนั้นกำลังจะเปิดปากพูด อยู่ๆก็มีอสูรหมาป่าตัวหนึ่งเดินเข้ามา อสูรหมาป่าตัวนั้นมีร่างกายใหญ่โต สูงประมาณสามเมตร เดินเร่งมาที่นี่ด้วยการก้าวเท้ายาวๆ อสูรหมาป่าตัวนี้ดูแข็งแรงมาก กล้ามเนื้อเต็มไปด้วยพละกำลัง ในดวงตามีสีเขียวเข้ม ถึงแม้ว่าจะไม่เข้มเท่ามหาปุโรหิต แต่ก็ดูเหมือนจะมีคลื่นพลังที่แข็งแกร่งแผ่ซ่านออกมา เมื่อเขาเดินเข้ามาถึง มหาปุโรหิตก้มหัวให้เขาเล็กน้อย ท่านมหาปุโรหิต บนใบหน้าของมหาปุโรหิตปรากฏรอยยิ้ม ท่านเจ้าเมืองมาถึงแล้วเหรอ รอสักครู่ ข้าวของต่างๆเหล่าขุนนางเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง เธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆ ดูเหมือนว่าในเมืองหมาป่าวายุแห่งนี้ มหาปุโรหิตอาจจะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูงสุดก็เป็นได้ เจ้าเมืองหมาป่าวายุกล่าวว่า ทุกอย่างพร้อมแล้ว เครื่องสังเวยก็มีพร้อม ต้องรบกวนท่านมหาปุโรหิตเป็นผู้ดำเนินการ อืม หลังจากการตรวจสอบสายเลือดของทาสเหล่านี้ ข้าจะเริ่มทันที มหาปุโรหิตกล่าวอย่างเรียบง่าย เริ่มได้แล้ว เจ้าเมืองหมาป่าวายุกล่าวกับชายที่อยู่ตรงหน้าถังซาน ขอรับท่านเจ้าเมือง ชายคนนั้นก้มหัวทำความเคารพเขา จากนั้นจึงหันมาทางพวกถังซานอีกครั้ง ทุกคนฟังให้ดี ไม่ช้าข้าจะตรวจสอบสายเลือดของพวกเจ้า ในระหว่างการตรวจสอบ เจ้าสามารถแสดงการตอบสนองใดๆก็ตาม ที่เกิดขึ้นกับตัวเจ้าออกมาได้เลย ไม่ต้องกดดัน และไม่ต้องกลัว พวกเจ้าต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่ เข้าใจไหม ถังซานเงยหน้าขึ้นมองชายคนนั้น เขามองเห็นความเศร้าสลดในแววตาของชายคนนี้เล็กน้อย